ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาจากตัวแทนชมรมพุทธทั่วประเทศอีกเช่นเคย เธอถามว่าจะถือได้หรือเปล่าว่าพระสงฆ์เป็นต้นเหตุทำให้ผิดศีลห้าและพระสงฆ์จะผิดศีลห้าด้วยไหม ไม่เข้าใจนะ คือการผิดศีลเนี่ยมันก็ใครก็คนนั้นนะ เป็นเรื่องเฉพาะคนคนนั้น การทำชั่วทำดีนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตน เพราะการละเมิดศีลห้าก็คือการกระทำชั่วก็ใครทำคนนั้นก็ชั่ว จะถือว่าคนหนึ่งเป็นเหตุให้คนหนึ่งต้องทำเนี่ย มันเป็นข้ออ้างที่เลื่อนลอยมากๆโดยเฉพาะยังอ้างว่าพระเป็นต้นเหตุแล้วจะไปกันใหญ่เลย พระมีแต่ให้ศีลมีแต่ห้ามปรามมีแต่ให้สติมีแต่ตักเตือนแต่คงทำอะไรก็มากไม่ได้นะ เพราะการที่เราพูดได้ให้สติได้ตักเตือนได้เนี่ย แต่เราถึงให้ศีลกับเขาได้เนี่ยคนก็ต้องยอมรับนับถือเรา ชีวิตเราเองก็อยู่ในแวดวงจำกัด นะไปที่บางแห่งคนไม่ยอมรับนับถือก็เป็นเรื่องของเขานะฮะเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเป็นเขาอย่างนั้น เพราะในจุดนี้เพียงแต่ว่าเราทำหน้าที่เราไม่ได้ ตอนนั้นเอง พอเมื่อเขาไม่ยอมรับนับถือแล้วเนี่ย โอกาสที่จะทำตามเนี่ยปิดประตูตายไปเลย คือเขาไม่ทำตามแน่นอน อันจุดนี้ก็เป็นจุดที่ นอกวิสัยที่พระสงฆ์จะไปทำ ทีนี้พระสงฆ์เป็นต้นเหตุผิดศีลนะมันนึกไม่ออกอ่ะเป็นต้นเหตุยังไงอ่ะทำไมจะต้องเป็นต้นเหตุนะ แล้วถ้าถามว่าเป็นต้นเหตุสมมติว่าเป็นต้นเหตุท่านก็ต้องผิดด้วยนะ แต่อาจจะผิดคนละอย่างกัน เช่นว่า ไปบอกให้ ชาวบ้านดื่มเหล้า พระก็ผิดศีลในแง่ของวจีทุจริต เป็นคำเลวไหลไร้สาระ ชาวบ้านเองก็ผิดศีลในข้อสุรา หรือสมมตินะฮะสมมติเอามันเป็นจริงไม่ได้นะสมมติว่า ไปพระไปบอกเขาลักขโมยข้าวของเงินทองของ ชาวบ้านก็ผิดเพราะขโมยพระก็ผิดเพราะใช้ขโมยมันก็ผิดด้วยกันนะฮะ สมมติเอานะ เพราะว่าคำถามมันมีแนวที่คล้ายๆสมมติเอา ข้อที่5พุทธศาสนาจะมีส่วนช่วยส่งเสริมและรักษาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้ยังไงโอ้นี่ก็เป็น เรื่องหลักเป็นเรื่องหัวใจกันเลยทีเดียวนะ เราจะพบว่าพระเจ้าทรงสรรเสริญคนที่ต้องการบุญเนี่ย เช่นในการปลูกป่าปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ที่เป็นยาขุดสระสร้างสะพานบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นทางให้เกิดบุญทั้งกลางคืนและกลางวันได้บุญทั้งกลางคืนกลางวันนะใครเข้าไปบริโภคใช้สอยสถานที่เหล่านั้นก็ ทำให้ผู้สร้างสถานที่เหล่านั้นได้บุญตามไปด้วย ก็มีบทบัญญัติห้าม การถ่ายอุจจาระการถ่ายปัสสาวะการบ้วนน้ำลายลงในของเขียวสดกับในน้ำ นี่คือแนวอนุรักษ์ แล้วก็ไม่ให้ตัดป่า แต่ตัดต้นไม้ที่รกอยู่ภายในนะจิตใจคับแคบเห็นแก่ตัวอะไรต่ออะไรอุปมาใช้ป่าเป็นอุปมา พุทธศาสนานั้นจะบริโภคใช้สอยธรรมชาติเท่าที่จำเป็นจริงๆนะ ดังนั้นเราอยู่ป่าวัดพระพุทธศาสนาจะอยู่ป่ามีต้นไม้ร่มรื่นเขียวชอุ่ม นะโดดเด่นเห็นกันภายในส่วนต่างๆของโลกนะเอาต้องโลกเลยโลกพระพุทธศาสนาเนี่ย ดังนั้นทั้งช่วยส่งเสริมทั้งช่วยอนุรักษ์ทั้งช่วยพัฒนาช่วยสร้างสรรค์ เป็นการกระทำโดยอาศัยหลักธรรมด้วยนะแต่ผู้กระทำก็คือศาสนาบุคคล แต่อาจจะเป็นพระสงฆ์เองหรืออาจจะเป็นพุทธบริษัทฝ่ายที่เป็นคฤหัสถ์ก็ตามนะ เพราะว่า ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันเป็นทุกอย่าง ในพระพุทธศาสนา ก็เป็นวิถีชีวิตของคนแล้วก็บทเรียนต่างๆเนี่ยเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นบทเรียนของชีวิตเนี่ย มากมายก่ายกองเลย ข้อต่อไป ถามว่าเพราะว่านิสิตนักศึกษาประพฤติ ศีลธรรมจรรยาอยู่ในเกณฑ์ที่น่าเป็นห่วงควรจะเสนอแนะยังไง ตรงนี้แหละคือปัญหาในปัจจุบันเนี่ย คำว่าเสรีภาพทางการศึกษา คำว่าสิทธิมนุษยชน คำว่าประชาธิปไตย คำว่า โลกานุวัตรอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยข้อมูลข่าวสารปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการรับฟังข้อมูลข่าวสารเนี่ย มันเป็นการพูดของกลุ่มผลประโยชน์วันก่อนในฝั่งรายการ หนึ่งที่เขาพูดในทำนองว่าสื่อสารมวลชนสิทธิสื่อสารมวลชน สื่อสารมวลชนมันเป็นอาชีพมันเป็นธุรกิจขายข่าวจะเป็นสิทธิอะไรเรา เป็นสิทธิที่โมเมลเองนะ นึกจะถลกหนังใครก็ถลก นึกจะด่าว่าใครก็ด่านึกจะบิดเบือนไปให้ร้ายป้ายสีใครก็ทำไม่มีความรับผิดชอบเรียกไม่มีจรรยาบรรณนะ คือเราจะไปเป็นนึกว่าเขาใหญ่โตมันเป็นอาชีพอย่างหนึ่งเหมือนอาชีพทั้งหลายอะ แล้วที่เราอ่านข่าวเราไม่ได้เอาเขาเฉยๆเราซื้อนะฮะ แต่บางทีไม่ได้คุ้มค่าอะไรเลยหนังสือพิมพ์เล่มละ5 บาท บางฉบับก็มีโฆษณาเต็มๆแล้วก็ซื้อมาแล้วก็เอาไปใช้สอยของอะไรนะพอได้ขึ้นมา เพราะถ้าเรายอมรับความจริงสื่อสารมวลชนเนี่ยที่จริงก็คือธุรกิจอย่างหนึ่ง เป็นอาชีพเหมือนกับขายกะปิน้ำปลาอะไรอะไรนี่นะเป็นอาชีพทั้งหลายนั่นเองเนี่ย แต่ว่าเราจะได้สิ่งนั้นมาเราต้องซื้อกะปิเราก็ต้องซื้อน้ำปลาต้องซื้อข้าวสารเราก็ต้องซื้อ เป็นอาชีพทั้งนั้นเนี่ย และจะไม่มีความรู้สึกเขาเป็นคนสำคัญที่จะต้องประกาศสิทธิ์ นะจะต้องสั่งด่ารัฐบาลอบรมรัฐบาลอะไรเนี่ยนะ แล้วคนเหล่านี้ต้องรู้ตัวตัวเองนั่นเป็นอาชีพธุรกิจ มันไม่ใช่ตัวแทนประชาชนอะไรก็อ้างประชาชนเสียงของประชาชน ก็ประชาชนทุกคนนั่นแหละ เราพูดถึงประชาชนเนี่ย ปัญหาตรงนี้ จะทำยังไงที่เราจะมาพูดให้มันชัดเจนนะ เช่นว่ารัฐบาลรับใช้ประชาชนแท้จริงเนี่ยไม่มีหน้าที่ มันต้องรับใช้โดยรวมนะฮะประเทศชาติไม่ใช้คำว่าประเทศชาติ แล้วประชาชนไม่ใช่พูดถึงปัจเจกชนถ้าอย่างนั้นจะตายเลย รัฐบาลเป็นผู้บริหารประเทศมันไม่ใช่เด็กรับใช้ เพราะเวลาพูดบางทีพูดกับเด็กรับใช้ นึกจะขู่นึกจะตะคอกเรียกนายนั่นนายนี้สับโคก เขาไม่ใช่เด็กรับใช้ใต้ถุนบ้านเนี่ยนะ ก็เป็นผู้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเข้ามาเป็นตัวแทนประชาชนมาประชาชนเลือกตั้งเข้ามา แต่เลือกตั้งในฐานะเป็นตัวแทนนะฮะไม่ใช่เลือกตั้งในฐานะเด็กรับใช้ มันต้องพูดกันให้เข้าใจอ่ะ ไปเนี่ยสังคมไม่ไปกลัวอะไรกันหมดมันพูดกันไม่เข้าใจ เพราะประเด็นสำคัญหลักนี่คือต้องพูดกันให้เข้าใจ แล้วพวกนิสิตนักศึกษาก็เหมือนกันเราต้องพูดกันให้เข้าใจ กลายเป็นอภิสิทธิชนที่แตะต้องกันไม่ได้ ใครพูดไรหน่อยแล้วก็ประท้วง ก็เด็กอ่ะ ก็เด็กยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย เราที่เป็นผู้ใหญ่ความก็ต้องพูด จากันให้เข้าใจ อะไรมันเหมาะมันควรยังไงไม่ใช่ว่านี่คือเสรีภาพทางวิชาการนี่คือสิทธิมนุษยชน นี่คือนิสิตนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยมันไม่ได้อะฮะ มันไม่ใช่เจ้าของมหาวิทยาลัยมันเป็นผู้ใช้บริการของรัฐ มหาวิทยาลัยเหล่านั้นมันเกิดที่ภาษีราษฎร เราไม่ได้สอนให้คนเรารู้จักตัวเอง แต่เราสอนให้เหมือนกับกลุ่มพลังพิเศษที่จะอาจารย์ ทั้งหลายก็ต้องยอมสยบต้องประจบประแจงนิสิตนักศึกษาเพื่อเธอจะสรร ให้เป็นคณบดีให้เป็นอธิการบดี เรื่องอะไรก็มาไม่รู้ นิสิตนักศึกษาเหล่านั้นไม่ใช่ประชากรของมหาวิทยาลัย แต่เป็นอะไรแต่เป็นผู้มาขอรับบริการของมหาวิทยาลัย เพราะต้องอยู่ในฐานะของผู้รับบริการไม่ใช่เป็นเจ้าของ เจ้าของนั้นคือประเทศชาติโดยรวมมันจะเกิดขึ้นของใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้หรอก เกิดขึ้นโดยภาษีของชาติโดยรวม และเด็กๆส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เสียภาษีนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องพูดให้รู้และอย่าให้มันกำเริบเสืบสานมากเกินไป แล้วทำยังไงมันก็ต้องพูดกันในสถาบัน สร้างจิตสำนึกตรงนี้กันให้ได้พูดกันให้เข้าใจ ไม่จะไปอ้างสิทธิอย่างเงี้ย แล้วก็ทำอะไรตามชอบใจพอเรื่องปูดขึ้นมาก็ประท้วงหาว่าดูหมิ่นอะไร บางทีเรื่องจริงเนี่ยนะฮะ นี่อย่าลืมวุฒิภาวะ คนเหล่านี้ไม่ใช่ยากหรอกแต่เราพูดให้เขาเข้าใจกัน เวลานี้ที่ เราอยู่กันโดยไม่มีกฎเกณฑ์ไม่พยายามรักษากฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ย ใช้ม็อบใช้ปลุกระดมใช้พวกมากลากไป ทำให้พฤติกรรมบางอย่างเนี่ยใครไปแตะต้องเขาไม่ได้ นะเช่นดูตัวอย่างง่ายๆว่าการรับน้องใหม่ด้วยวิธีการรุนแรงเนี่ย มันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาผลสุดท้ายมันกงเกวียนกงกรรมจะต้องแก้แค้น นะเป็นบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระเป็นหนังจีนกำลังภายในชัดๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง ประการสำคัญเนี่ยนิสิตนักศึกษาต้องรู้จักตัวเอง ดูตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ดูตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้ทำใช้ตัวเองให้พูดใช้ตัวเองให้คิด แล้วคนเราจะ มี ความเคารพในสิทธิหน้าที่ของกันและกัน นิสิตนักศึกษาก็ทำหน้าที่ของนิสิตนักศึกษาไป ก็คือเรียน ก็ส่งให้เรียนนะฮะไม่ใช่ส่งให้แก่กิจกรรม ปัญหาเหล่านี้ที่ค่อนข้างใหญ่คือปัญหาเรื่องเพศ เป็นอันตรายมากนะและที่จริงมันมีทุกส่วนของประเทศ แต่กี่เปอร์เซ็นต์มันไม่มีใครรู้เลยนั่นเอง แต่ถ้าเราได้พูดเรื่องไม่เข้าใจแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรามีหน้าที่สอนเฉพาะวิชาการนั้นเราต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องศีลธรรมอันดีของนิสิตนักศึกษาด้วย แล้วก็ต้องมีมาตรการในการให้คุณให้โทษด้วย เพราะคนนะไม่ใช่เทวดานะ คนมันต้องใช้มาตรการทุกมาตรการ ตามความจำเป็น สำหรับคนนั้นๆคือไม่ได้ใช้ทุกๆมาตรการสำหรับทุกๆคนนะ แต่หมายความมาตรการต่างๆที่มีอยู่นั้นเอามาใช้เหมาะสมสอดคล้องแก่กลุ่มคนเหล่านั้นให้ได้ ไม่ใช่อะไรก็หลบมุมทำเป็นนกหนูหนูมีปีกไปอ้างสิทธิมนุษยชนไปอ้าง สิทธิทางวิชาการเสรีภาพทางวิชาการค่าคืนนิสิตนักศึกษานี่ไม่ได้ แต่เราปล่อยปละละเลยมานานแล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดกับคนเหล่านี้ คล้ายๆก็หวาดกลัวจะสูญเสียเด็กจะไม่นับถือเด็กจะด่าเอาไม่ต้องกลัวหรอกคือเราเป็นอยู่เป็นครูบาอาจารย์คนเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก อยากด่าก็ด่าไป เราไม่จำเป็นจะต้องไปโกรธอะไร แต่หน้าที่เนี่ยจะต้องทำจะต้องบอกกล่าว เหมือนกับหมอในถึงคราวผ่าตัดต้องผ่า ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บ เพราะนั้นคือทางรอด ที่ตรงนี้มันปัญหาสำคัญว่า แล้วใครจะเอาลูกกระโปรงไปผูกคอแมว หรือใครจะชี้นำความถูกต้องในจุดนี้ให้นิสิตนักศึกษาเกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง นั่นคือประเด็นใหญ่ที่เราก็วิตกกังวลกันมานานแล้วนะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่อะไรแต่คำถามนี้เป็นคำถามของนิสิตนักศึกษาจากร่วมมหาวิทยาลัย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาทบทวนเหมือนกัน ทั้งฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี